Different country, different place, different family, different school, different friends, different footsteps, different trend, different streets, different names, different faces, different games, different song, different sound, new adventure, new beginning. อ่ะใครร้องได้นะคะ ลองดำน้ำไปด้วยกันนะ Honey, don't you worry, oh, you will be just fine. We're walking on this road together. I understand what's on your mind. These blues won't last forever. Tomorrow we'll be laughing together and everything will be just fine. เอาหมุนตัว Just fine. หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว เย้คนปรบมือให้น้องเหมือนฝันเลยค่ะ Just fine, just fine, just fine. Oh, honey, don't you worry, you will be just fine. We're walking on this road together. I understand what's on your mind. Just fine. Don't you worry. Remember, everything's gonna be alright. Just fine. Just fine. ขอเสียงปรบมือให้น้องเหมือนฝันด้วยนะคะหกขวบพี่นุชยังยังเต้นไม่ได้เลยนะ แต่ก็น้องเหมือนฝันเก่งมากนะคะ วันนี้ยิ้มหน่อยอีกทีได้ปะคือคือน้องนะคะ เต้นเต้นแต่หน้าเหมือนเดิมตลอดเลยนะคะ คุณคุณพ่อคุณแม่เช็คด้วยนะคะว่าน้องโอเคนะคะ ดูเป็นยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มครั้งสุดท้ายให้ทุกคนดู โอ้โห ยิ้มยิ้มกว้างๆเห็นยิงฟันยิงฟันยิ้ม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 ยิงฟันอย่างเงี้ยได้เปล่ายิงฟันยิงฟันหน่อยยิงฟัน ไม่เป็นไรนะคะ น้องง่วงแล้ว ตากฝนมาด้วยอ่ะอย่าลืมกินยาก่อนนอนนะคะ ขอบคุณมากเลยอ่ะคุณแม่มารับกลับเร็วไปส่งถึงที่ก่อน อ่ะ คือตอนแรกนะคะนทเตรียมเพลงจะมาร้องว่าจะมาร้องเป็นเพลงเร็วตอนนี้นะคะแต่ว่ารู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอยากอยากจะร้องเพลงช้าสักเพลงหรือว่าทุกคนอยากฟังเพลงเร็วคะ เพลงอะไรเพลงเร็วหรือช้า เออทั้งสองเลยเหรอโห ขอขออันนึงได้ปะถ้าเกิดขอเพลงเร็วขอยกมือขึ้น เพลงเร็วเหรออุ้ย ข้างหลังช้าหมดเลยใช่ไหมคะ เราต้องตามเขาเรียกว่าอะไรอะคนเสียงส่วนมากเนาะนั้นเพลงช้าสักเพลงนะคะเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของนนท์นะคะซึ่งปล่อยมาแล้วได้ประมาณสามเดือนกว่าๆนะคะก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าใหม่ได้หรือเปล่านะคะแต่ก็เป็นซิงเกิลใหม่ที่สุดแต่ว่าซิงเกิลใหม่นะคะก็เร็วๆนี้แหละแต่จะไม่บอกว่าเมื่อไหร่แล้วก็อะไรนะคะแต่ว่าบอกได้คำเดียวว่าเร็วๆนี้จริงๆคือเร็วแบบ แบบหายใจเข้าแล้วก็เฮ้ยได้ยินแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้อะไปฟังซิงเกิลใหม่ล่าสุดเธอคิดยังไงกันกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตบมือแสดงว่าร้องตามได้ใช่ไหมคะ มาเร็วมีอะไรข้างหลัง สนกัน เหมือนเหมือนที่ฉันชอบเธอ ทุกครั้งที่ ตอนที่ เออแม่นมากชักจะหวั่นไหว อะเพียงแต่ยังมีเรื่องข้างใจ กับคนที่อยู่ใกล้เธอ ก็รู้ยังไม่ใช่แฟนเขาแค่ ชอบเธอแต่รู้ไหมว่าอยากจะบอกรักก็ลำบาก คนคนนั้นเฝ้าเธอไม่เคยห่างไม่เคยแน่ใจกลัวจะวุ่นวายจะบอกมาที่จะได้ไหมว่าเธอน่ารักเขาหรือเปล่า หากว่าฉันนั้นจะไป ไม่เคยคิดเลยจะไปแย่งใคร บอกไปกันที่จะได้ไหม เธอคิดยังไงกัน เธอก็คงรู้เขามีใจ คล้ายกับฉันเหมือนกัน ปล่อยไว้มันจะวุ่นวายเอาเข้าสักวันแต่รู้ไหมว่าอยากจะบอกรักก็ลำบาก คนคนนั้นเฝ้าเธอไม่เคยห่าง ไม่เคยแน่ใจกลัวจะวุ่นวายจะบอกมาที่จะได้ไหมว่าเธอน่ารักเขาหรือเปล่า หากว่าฉันนั้นจะได้ ไม่เคย คิดเลยจะไปแย่งใคร ก็ไปกันที่จะได้ไหม เธอคิดยังไงกัน หากว่าฉันนั้นจะได้ไปไม่เคยคิดเลยจะไปแย่งใคร ก็ไปกันที่จะได้ไหม เธอคิดยังไงกัน จะหากว่าเธอกับเขานั้นสวยก็ให้ไป เธอคิดยังไงกัน จะหากว่าเธอนั้นสนใจฉันก็บอกเขา ว่าอยากจะบอก คนคนนั้นเธอไม่เคย ไม่เคยแน่ใจ รู้จะวุ่นวายเธอบอกมาที่จะได้ไหม เธอน่ารักเขารักกัน หากว่าฉันนั้นจะได้ไป ไม่เคยคิดเลยจะไปแย่งใคร ก็ไปกันที่จะได้ไหม เธอคิดยังไงกัน Ooh, party down, down. โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ นุชจะเรียกทุกคนคือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีคำคำหนึ่งที่อธิบายทุกคนได้ในตอนนี้นะคะคำนั้นจะคือยมนะคะ <laughs> รู้จักรู้สึกว่าสภาพอากาศเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อทุกคนมากๆเลยนะคะ ไม่เอาไม่เอาเราต้องสนุกกับเพลงเราต้องอินกับเพลงสิคะ ความสุขของนักร้องนะคะ คือเวลาที่แบบได้ยินคนร้องตามเรา ได้ยินคนโบกมือตามเรา ได้ยินคน มีอารมณ์ร่วมไปกับเราขอบคุณที่โบกมือนะคะ แต่พี่เพลงมันจบไปแล้วอะ ไม่เป็นไรทุกคนยังมีโอกาสแก้ตัวนะคะ อย่ายมอย่ายมนะคะ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวพี่ชายนุชขึ้นมานะคะเขาจะมาปล่อยพลังนะคะ อนุญาตให้ให้น่ะเสียงกรี๊ดมาละแสดงว่าไม่ยมแล้วใช่ไหมอ้าวยมแค่นนท์คนเดียวเหรอ ถ้าเกิดว่าพี่ชายนนท์ขึ้นมานะคะ อยากให้ทุกคนเต็มที่มากๆร้องไปกับพี่เขาทุกทุกพลังเสียงทุกเม็ดเสียงที่เขาเปล่งออกมาจากจากจากกระบังลมที่ทรงพลังของเขานะคะ อยากให้ทุกคนแบบตั้งใจฟังอย่างเงี้ยพอนุชเชื่อว่าถ้าทุกคนตั้งใจฟังพี่เขาร้องเนี่ย พี่เขาสามารถทำให้ทุกคนน้ำตาซึมได้เลยจริง ๆนะคะ อ่ะรู้สึกว่าทางข้างๆเขาจะพร้อมแล้วแหละ ส่งเสียงกรี๊ดกันเชียร์ไม่ฟังกันพูดเลย จ้า ไม่เป็นไรนะคะนุชจะลงให้ก็ได้ เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ยังไม่ต้องกลัว ไม่ไปไหนหรอก เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ อ่ะ ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่ดอมด้วยค่ะ